เมนูสุดพิเศษของนุ้ยในช่วงนี้ นุ้ยขอยกให้เมนูนี้เลยเด้อจ้า สเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อที่เฮาสามารถเฮ็ดกินเองได้ง่ายๆอยู่บ้านอยู่เฮือน เนื้อลายงามๆที่มีลายไขมันแทรกงามๆแบบนี้ เสียงจวดๆที่ทุกคนได้ยินนี่ มีกลิ่นหอมลอยออกมาเลยค่ะทุกคนค่ะ เนื้อที่นุ้ยเอามาเฮ็ดสเต็กในมื้อนี้เป็นเนื้อโคขุนโพนยางคำของดีของแซ่บของจังหวัดสกลนครเด้อจ้า จากสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์กรปกลางโพนยางคำนุ้ยสิพาทุกคนมาเบิงบรรยากาศในห้องบ่มเนื้อค่ะ ในห้องบ่มเนื้อนี่นุ้ยบอกเลยว่าสะอาดคักอีหลีค่ะ แล้วก็เนื้อลายไขมันงามๆที่โชว์อยู่นี่ เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพดีมาตรฐาน จี ไอ เด้อจ้า เนื้อส่วนที่นุ้ยเอามาเฮ็ดสเต็กมื้อนี้ก็สิเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมเด้อค่ะ ที่มีลายไขมันแทรกงามๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าฟังชื่อว่าเกรดพรีเมียม เนื้อโคขุนอย่างดีนี่ อาจจะฟังเบิ่งว่าราคาสิสูงแม่นบ่คะแต่นุ้ยบอกเลยว่าราคาน่ารักอีหลีค่ะ ราคาแค่หลักร้อย แล้วก็พอเฮาเอามาคลายในห้องอุณหภูมิปกติเนื้อก็สิเป็นสีสดใสแบบนี้เลยค่ะสำหรับการเตรียมเนื้อเฮ็ดสเต็กของนุ้ยนุ้ยสิโรยเกลือบางๆเด้อค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยดำบางๆบ่ต้องปรุงหยังหลายค่ะ เพราะว่าเนื้อเพิ่นมีความแซ่บอยู่แล้ว นุ้ยก็สิตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเฮาร้อนแล้วนุ้ยก็สิเอาเนื้อนี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ เสียงจวดๆที่ทุกคนได้ยินนี่นุ้ยบอกเลยว่ากลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเพิ่มความหอม หรือว่าบางคนมีใบโรสแมรี่อยากใส่ก็ได้ค่ะสิถิ้มไว้ประมาณข้างละหนึ่งนาทีเด้อจ้าสิได้ออกมาเป็นสไตล์มีเดียมแรเด้อค่ะก็สิแบบว่าข้างนอกสุกจักหน่อยข้างในสิเป็นสีชมพูเนาะค่ะ ประมาณว่าสุกพอดีนั่นล่ะค่ะ แล้วนุ้ยก็สิเอาเนยลงไปเลยเด้อค่ะ ใส่น้ำมันร้อนๆนี่ค่ะนุ้ยก็สิแบบว่าเป็นน้ำเหลืองๆละลายแบบนี้เหลืองอุยหุยเฮาก็สิเอาราดในชิ้นเนื้อของเฮาเลยค่ะราดไปเลยค่ะ กลิ่นนี่หอมหอมค่ะทุกคนค่ะ เนื้อโคขุนโพนยางคำนอกจากสิแซ่บรสชาติดีแล้วแล้วก็เพิ่นก็สิมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเด้อค่ะ กลิ่นหอมเนื้อนุ่ม พอเสร็จแล้วนี่ก็สิพักไว้ประมาณ สิบ นาทีเด้อค่ะ ค่อยมาหั่นแบบนี้จ้า ความสุกก็พอดีเลยค่ะ ประมาณว่าอ่ามีเดียมแรข้างนอกสุก แล้วก็ข้างในเป็นสีชมพูประมาณนี้จ้า นุ้ยบอกเลยว่าเมนูสเต็กเนื้อของนุ้ยเฮ็ดง่ายคักอีหลีค่ะ แล้วที่สำคัญเนื้อที่เฮาได้มานี่ เป็นเนื้อดีเนื้อแซ่บเนื้อมีคุณภาพเกรดพรีเมียมของเนื้อโคขุนโพนยางคำของจังหวัดสกลนครนี่ค่ะ เนื้อดีเนื้อแซ่บสิซอยให้เฮาเฮ็ดสเต็กง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าบ่ต้องปรุงหยังหลายก็แซ่บค่ะ นี่ล่ะค่ะเนื้อที่นุ้ยเฮ็ดมื้อนี้ก็สิแบบว่าเป็นเนื้อส่วนพิเศษส่วนพรีเมียมเนาะค่ะ เนื้องามๆฉ่ำๆแบบนี้ทุกคนค่ะกลิ่นนี่หอมแฮงแล้วก็นุ่มแซ่บค่ะสำหรับใครที่มักกินเนื้อสนใจเนื้อไปเฮ็ดกินกับครอบครัวเนื่องในโอกาสวันสำคัญวันพิเศษหรือว่าเทศกาลปีใหม่ที่สิถึงนี้นุ้ยแนะนำเลยจ้า เนื้อดีเนื้อแซ่บของเมืองไทยของเฮาต้องเนื้อโคขุนโพนยางคำของจังหวัดสกลนครเด้อค่ะ เนื้อเกรดพรีเมียมมาตรฐาน จี ไอ สะอาดได้มาตรฐานอีหลีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาน่ารักค่ะราคาแค่หลักร้อย คุณภาพความแซ่บนี่บ่แพ้เนื้อเมืองนอกเลยเด้อจ้าไผสนใจทักได้ที่แอปฟ้า สหกรณ์กรปกลางโพนยางคำเด้อค่ะ